สนับสนุนความรู้โดย บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน ทีม เอ แปดทับหนึ่ง สนใจเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์
เป็นไปได้เป็นไปได้แต่ว่า คือในในเชิงของ bubble size ของ bubble แล้วกันตอนนั้น bubble ของญี่ปุ่น เอ่อใหญ่กว่าของจีนเยอะมากๆนะเยอะแบบเยอะมากๆถ้าจำไม่ผิดนะเขาบอกว่า โด อันนี้จำไม่ได้เป๊ะๆนะแต่ว่าแน่แน่แน่นอนมีตัวอย่างหนึ่งเขาบอกว่าที่ดินของในโตเกียวเนี่ยแพงกว่าอเมริกาทั้งประเทศ
อืม
ช่วงที่แบบพีคๆนะฮะและตลาดหุ้นญี่ปุ่นก็แพงมากแล้วว่าเพราะนั้นพอ
อืม
bubble ของญี่ปุ่นเกิดขึ้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยราคาที่ดินก็ลงมารวดเดียวเลย สามสิบถึงสี่สิบ ปีราคาหุ้นก็ลงมาเนี่ยสามสิบกว่าปีเพิ่งเริ่มฟื้นขึ้นมานะครับแล้วญี่ปุ่นก็มี deflation สามสิบ ปีคือตอนนั้นไซส์ของ bubble ของ ของเอ่อ ของญี่ปุ่นเนี่ยใหญ่ขึ้นไปเยอะใหญ่แบบ ใหญ่จนมันแบบมันผิด fundamental ทุกอย่างซึ่งอันนี้เองทำให้รัฐบาลจีนในปี ในในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเดือนตุลาคมเนี่ยจีนเขาสร้างขีดเส้นสามเส้นเส้นสีแดงสามเส้นก็คือ three red line ก็คือเขาเขามาเจาะไอ้ตลาดอสังหาเนี่ยเพราะตอนนั้นอสังหามันก็เป็น bubble แล้วเขาก็เลยเจาะปุ๊บเนี่ยสามปีเนี่ยมันก็ยัง bubble ก็กำลังค่อยๆแตกอยู่แต่มันยังไม่หมดยังไม่สุดนะก็คือตอนนั้นพอจีนเขาทำปุ๊บเขากลัวว่า bubble จะเป็นเหมือนญี่ปุ่นเขาเลยรีบจัดการก่อนนะแต่จัดการมันก็ยังไม่จบสักทีคือผมว่าต้องต้องรอให้รัฐบาลจีนต้องกล้าปล่อยแต่ว่าของจีนเพิ่มมันมีอย่างที่บอกว่ามีคนหลายล้านคนที่รอห้องอยู่นะซึ่งถ้ามันไม่มีห้องอย่างน้อยมีห้องแล้วราคาตกไม่เป็นไรแต่ต้องมีห้อง เพราะนั้นมันก็ตรงเนี้ยเมื่อไหร่จะสร้างหมดเนี่ยเมื่อไหร่โปรเจกต์จะ complete หมดเนี่ย อันนั้นเราเริ่มอาจจะเห็น bottom เพราะนั้น เลยอาจจะเป็นข้อหนึ่งที่เออถ้าหุ้นจีนอาจจะต้องระมัดระวังนะครับ เพราะไม่รู้มันไม่จบแล้วดอกเบี้ยจีนก็ไม่ลดสักทีนะต้องรอดูดอกเบี้ยจีนลด
อืม
Triple R ลดคือเหมือนตอนนี้จีนเขาพยายามประคับประคองไปแล้วก็กะว่าจะเอา export เนี่ยมาช่วยแต่มันก็คง ช่วยได้แค่ระดับหนึ่งครับเพราะตอนนี้จีนก็โดนกีดกันทางการค้านะ ปลายปีนี้ก็มีเอ่อทรัมป์จะกลับมาอีกนะ เขากลับมาอีกเขาบอกคราวนี้จีนลำบากเลยเพราะว่าถ้าทรัมป์กลับมาเนี่ยทรัมป์บอกจะขึ้นภาษีจีนเป็น
อืมอืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ คราวนี้แบบเหนื่อยกว่าเดิม
เขาทำได้จริงเหรอครับ
โอ้เขาทำอะไรก็ทำได้ <laughs> คือตอนนี้ไม่มีอะไรตอนแรกสมัยก่อนเอ๊ะทรัมป์จะทำเขาทำได้ทุกอย่างที่เขาพูดอะนะ อาจจะยกเว้นไอ้กำแพงเม็กซิโกอาจจะสร้างได้ไม่ครบนะแต่ก็ กำแพงเมืองเม็กซิโกเนี่ยเขาก็ทำ ทำทำได้นิดหน่อยนะยังยังทำไม่ได้เยอะนะแต่ผมว่าถ้าเขามาเนี่ยเม็กซิโกที่ส่งออกไปจีนเนี่ยน่าจะลำบาก
อืม
นะเพราะตอนนี้กลายเป็นว่าเม็กซิโกได้อานิสงส์จากบริษัทต่างๆย้ายไปอยู่ในเม็กซิโกเพื่อส่งออกไปอเมริกาแต่ถ้าทรัมป์มาเขาอาจจะโดนภาษี
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ก็ เม็กซิโกที่ได้ประโยชน์เนี่ยก็ก็ต้องระวังละนะคือ ผมว่าทรัมป์มาเนี่ยไม่ดีกับทั้งโลก ในเรื่องการค้า
อื ม
แต่จะดีในเรื่องสงครามอันนี้มุมมองอาจจะต่างนิดนึงคือถ้าทรัมป์มาเนี่ยเชื่อว่า
อือฮึ อา
เชื่อว่ายูเครนเนี่ยจะหยุดรบกับรัสเซียนะเรื่อง geopolitics เนี่ยจะจบไปเลยนะ เพราะว่า
อืม
คิดว่า ทรัมป์เนี่ยเขา admire ปูตินนะทรัมป์เองเขาก็ เหมือนคุยเขาเขาเหมือนคุยกับสีจิ้นผิงได้นะเพราะนั้นหลายเรื่องที่เป็น
อืม
geopolitical risk เนี่ยเขาว่าน่าจะจบทรัมป์เขาพูดไปแล้วนะครับประกาศไปแล้วว่าถ้าเขาได้รับการเลือกตั้งเนี่ยพรุ่งนี้สงครามจบแน่นอนสงครามยูเครน เขาบอกภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจะเป็นการสงครามเพราะว่าจริงๆตอนนี้ถ้าไปมองแรงสนับสนุนนะฮะจากยุโรปเองก็ไม่ค่อยมีในยูเครนอังกฤษเองก็คนก็บ่นนะคนในยุโรปเองก็ว่าไม่ไหวละประเทศก็มี
อืม
recession แถมยังต้องไป support ยูเครนนะตอนนี้อเมริกาเนี่ยยัง prop up ยูเครนอยู่เพราะฉะนั้นถ้าทรัมป์มาแล้วทรัมป์บอกว่าไม่ support แล้วเนี่ยผมว่าสงครามจบทันทีเลยเพราะไม่ไม่มีใคร support แล้วนะอาจจะต้องมา negotiate กันนะรัสเซียก็อาจจะอยากจะให้จบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าคุยกันได้ปุ๊บรัสเซียโอเคขอไครเมียไปนะพวกคุณเซ็นสัญญาสงบศึกจบ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องจับตามองนะอาจจะไม่ดีกับโลกอาจไม่ดีกับ
อืม
climate change แน่นอนเพราะทรัมป์ก็ไม่เชื่อ
การค้า อืม
การค้าก็ไม่ดี
อ๋อใช่ๆๆๆ
climate change ทรัมป์ก็ไม่เชื่อทรัมป์บอกถ้ามีหิมะปุ๊บสมมติว่า global ไม่มี global warming อ่ะก็ก็ว่ากันไป
<chuckles>